สวัสดีค่ะ แล้วคนมากัน เย้ ฮัลโหล น้องแมวมอง หายไปทั้งวันเลย ก็เลยโผล่มา ไลฟ์กับทุกคนดีกว่า กลับมาบ้านเลย ตุ สวัสดีค่ะ เออ สวัสดีค่ะทุกคน ฮัลโหลค่ะ เย้ฮิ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  หายไปทั้งวันเลย ก็เลยแวะมาวันนี้วันเสาร์ใช่ไหมคะ แวะมาทักทายทุกคน เย้ วันนี้ไป วันนี้วันหยุด เพราะหนูเคลียร์งาน ที่จริงวันนี้มีงาน แต่ว่าทำเสร็จไปแล้วตั้งแต่วันพฤหัส ก็เลยได้เป็นวันหยุด ก็ไปทำบุญมาตอนเช้า แล้วก็ไปหาคุณหมอ ฮ่า ซ่อมร่างรู้สึกสบายตัวขึ้นมากๆเลย นะฮะ ก็ไปหาคุณหมอซ่อมร่างแล้วก็ไปกินข้าว ฮิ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  ก็ คลายกล้ามเนื้อ ไปเยอะเลย แล้วก็ เดินน้ำเหลืองอะไรอย่างเงี้ยฮะ เรียกว่าอะไร ทำให้เลือดลมเดินดีอะไรอย่างเงี้ย อืม ฉะนั้นโอเคแล้ว แฮปปี้ดีครับผม เย้ ไปกินกุ้งมาวันนี้ กุ้งตัวใหญ่ๆ กุ้งแม่น้ำนะ แล้วก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ทำงานครับผม พรุ่ง วันที่ เราไปต่างจังหวัดใช่ไหม เพื่อนๆยังไม่ได้ทำเลยว่าเราไลฟ์ไปกี่ครั้งเดือนที่ผ่านมา แล้วเดือนนี้เราไลฟ์วันไหนไปแล้วบ้าง Theater ผ่านไปสองสี่รอบเนอะแล้วเชอก็ มีทำงานอัดเสียงซ้อมเต้นวันจันทร์ อาทิตย์ที่ผ่านมาก็คือไม่ได้ไปออกกำลังกายเลย <laughs> เพราะรู้สึกว่า theater เสร็จมาสี่รอบก็อยากพักวันจันทร์ก็เลยไม่ไปออกกำลังกาย ก็ซ้อมเต้นอย่างเดียวแล้วก็ไปทำงานสองวัน แล้วก็ วันพฤหัสก็ ไปหาหมอมาเหมือนกัน เพราะว่าเป็นช่วงกับการหาหมอมากายภาพไปพักใหญ่ นะคะ อัดเสียงเลยเหรอ วู้ฮู้ แล้วก็ เตอเตอเตอ มีซ้อมนู่นนี่นั่นก็คืออยู่หอทั้งวันเลย เมื่อวานก็อยู่หอทั้งวัน น้องก็ถาม ตอนแรกวีก็ชวนไปเหมือนกันวันวันศุกร์เนี่ย วันศุกร์ จะไปฟิตเนสกับน้องไหมก็ขอพักลาง อาทิตย์หน้าเดี๋ยวจะต้องเริ่มกลับไป ฟิตเนสแล้วล่ะ กับพิลาทิสสองอย่าง แต่งานก็ เต็มอยู่ แต่มีช่วงกลางวันที่พอว่างก็อาจจะไปนะ เดี๋ยวเจอกันวันที่เก้านี้เนาะ มี Digital Life Studio มิแลนเจอกันเจอกันนะคะ แก๊งที่เต้นคาราโอเกะวันนั้นกันน่ะล่ะ <laughs> จะเป็นอย่างไรนะ แล้วก็เจอกันวันที่สิบสองใช่ไหมคะ The Mall Japan Discovery ที่ ไปเจอกัน เสร็จแล้วสิบสี่ สิบห้าก็น่าจะเป็น theater อีก นะคะ ก็จะขึ้น theater ก็เจอกัน ถัดไป มีอะไรอีก ถัดไปที่จะได้เจอกับทุกคนก็คือ Cat Expo วันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองเลย โย แล้วก็งานจับมือยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าอุ้ย เจอกันทุกอาทิตย์เลยนะคะ ทุกเสาร์อาทิตย์มีอะไรให้ตามตลอดเลย เสร็จแล้ว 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 เหมือนห้าหกเราก็อาจจะเจอกัน สิบสอง สิบสามเราก็น่าจะเจอกัน ใช่ แล้วก็เจอกันยี่สิบหกธันวานะคะ Sport Day ว้าวอยู่อยู่สีแดง มา fighting กัน จ้า ชุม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  ใช่ฮะ งาน ประมาณนี้มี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  งานจับมือวนมาอีกครั้งมาเมาท์มอยกันนะคะ อัปเดตกันว่าใครเป็นอย่างไร บ้าง เย้ฮิฮิฮิ มีเกือบทุกอาทิตย์จนถึงสิ้นปีไปเลย มีช่วง สิบเก้า ยี่สิบ เนี่ยที่หนูจะแวะไปเที่ยวที่บ้าน <laughs> ขอใช้วันลาที่ลาไว้ล่วงหน้าเถอะ ในช่วงเดือนธันวา เย้ แต่วันเนี้ยไป ไปนู่นไปนี่มาใช่ไหม ก็รู้สึกว่า เอ๊ะ มันไปเจอที่หลายๆที่ที่ถ่ายรูปสวยๆอยู่นะ แต่ว่าเราไม่ได้แต่งตัวไป เราอยู่ในสภาพไม่ค่อยโอเท่าไหร่ <laughs> ก็รู้สึกว่า เออ เชอเป็นคนที่ไม่ค่อยมีรูปนอกจากเวลาทำงาน เพราะว่ารู้สึกว่าไม่ได้แต่งหน้าแต่งตัวเท่าไหร่ ถ้าไปก็สภาพเนี่ย หน้าฉด หน้าชดๆเลย ฮิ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 เดือนหน้ามีงานที่ไม่ได้เจอทุกคนเต็มเลย <laughs> แต่ก็เจอทุกคนเยอะอยู่นะ มี stage ให้เจอ มี sport day มีอีเวนต์ด้วย แล้วเขาประกาศ เอาเดือนนี้ก่อนละกันนะ มาเจอกัน ใครที่สามารถมากันได้ทุกอาทิตย์ก็เจอกันนะคะ ยะฮ่า ฮิฮิ วีคนี้ไม่เจอกัน วีคหน้าเจอกัน วีคถัดไปก็เจอกัน วีคถัดไปก็เจอกัน สามวีคติดกันเลย ว้าว น่าสุด จัดไป ใครมาไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะ อัปเดตกันทางนี้แหละ <laughs> สู้ๆนะคะ ใครทำอะไรอยู่ มา นี่ ก็อยู่หอ คือหลังจากที่ไม่ปกติถ้าเกิดว่าก็มักจะไปฟิตเนสใช่ไหม แต่ว่าพอใช้เวลาตื่นสายแล้วช่วงกลางวันก็คือ อยู่หออย่างเต็มที่อะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่า เออ ก็สบายดีเหมือนกันเนาะ วันนี้ก็นั่งทำงานอยู่บนห้องยาวๆไป แล้วก็พอถึงเวลาก็ลงมาทำนู่นทำนี่มาซ้อม อืม อยู่กับน้องๆ ช่วงกลางคืนก็จะก่อนขึ้นห้องหลังซ้อมเสร็จก็จะนั่งกันอยู่หน้าทีวี เม้าท์มอย พูดคุย ดูหนัง ดู ดู YouTube ไปด้วยกัน กินข้าวไปด้วยกัน อะไรอย่างเงี้ย อืม อืม วันนี้วันเกิดนาจัง Happy Birthday ไปสามทิศทาง <laughs> ไลน์ไปหาแล้วนาจังตอบกลับด้วยนาจังบอกจ้าปูดังอาริยาโต เรารู้สึกว่าภาษาญี่ปุ่นเรานั้นมันช่างเรืองรางไปจริงๆนะ เพราะว่าเรานึกคำไม่ออกเลย <laughs> เอ๊ะ คำนี้มันสะกดยังไงนะ มันไปแล้วค่อนข้างแบบไปแล้วไปรับพอสมควรเลยอะ <laughs> เศร้า อือฮึ ก็ทั้ง ไอ จี Story ทั้งคอมเมนต์ใต้ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ไลน์ไปหานะจ๊ะ <laughs> 日本語頑張ってはい頑張りますよ。
แต่ว่า คือเรายังอ่านได้ ถ้าอ่านอ่านได้ แต่ว่า แต่ว่า แต่ว่าพิมพ์หรือเขียนเนี่ย ลำบากแหละ <laughs> เศร้าใจชวนอาจารย์มาเที่ยว อาจารย์ตอนนี้ตอนนี้เรายังไปไม่ได้เลยใช่ไหม ต้องไลน์คุยกับอาจารย์บ่อยๆแล้วก็ไม่รู้จะคุยอะไรอ่ะภาษาไทยแล้วก็ไม่เขียน นี่หนูเมมชื่ออาจารย์ไว้โอคาดานานานาจัง เจ พี <laughs> จะพูดอาริกาโตแล้วก็ตามด้วยลูกศรตกใจเอ้ยเครื่องหมายตกใจเยอะๆๆๆไอเราถนัดส่งสติกเกอร์ <laughs> เย่แล้วก็เรียนดนตรีใช่ ช่วงที่ผ่านมาได้เรียนดนตรี <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า รอลุ้นว่าจะได้ออกมาเล่นเมื่อไหร่ <laughs> แต่ไม่เร็วๆนี้แน่นอนเพิ่งเริ่มจับ เครื่องใหม่กำลังลองฝึกเล่นค่ะ อืม โอ้ สู้ๆนะคะ ใครจะทำอะไร ไม่รู้สินะ ไม่รู้สินะ <laughs> ไอ้เล่นเบสแหละ แต่ว่าน่าจะอีกนานค่ะ อืม ก็มันเป็นคลาสดนตรีใช่ไหมที่ของทางแพลตฟอร์ม เขาเปิดให้เราไปเรียน ก็เรียนทฤษฎีดนตรีแล้วก็ได้ฝึกมีห้องเวิร์กช็อปห้อง ห้อง ห้องฝึกดนตรีไปจองใช้ได้ เย่ก็เลยฝึกเล่นอยู่ <laughs> มีกลองให้เล่นด้วย มีเปียโน ว่าจะเรียนเปียโนอีกตัวหนึ่งแต่ว่า อืม อาจจะจองเล่นไวโอลินด้วย เพราะว่ามีครูที่เล่นไวโอลินได้อยู่ ให้ครูยุ่นสอน ยะฮ่าเย่เล่นเบส ตึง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 แล้วก็ครูเอะก็ลงมาสอนบ้าง อืม เห็นคนนู้นคนนี้เขาก็ทำนู่นทำนี่อยู่นะ แบบลงไปเจอที่ห้องอัดเสียงเงี้ยก็จะเจอคนไปใช้ห้องอัดอยู่บ้าง วันนั้นเจอใครเจอพี่แก้วบ้าง เจอคุณไข่บ้าง เจอใครอีก ก็มีคนลงไปใช้ห้องเยอะอยู่เหมือนกันนะ น้องๆก็ชอบร้องคาราโอเกะกัน โมบายเนี่ยชอบไปร้องเพลงเล่น น้องเอิร์ธ ใช่ น้องๆลงไปซ้อม รุ่นสาวก็ลงไปซ้อม ก็เจออยู่ตลอดเลย อืม นั่นสิ ฮิฮิฮิใครทำอะไรสู้ๆนะคะ มีแต่คนขอกำลังใจ เย่ไปโตะ ทุกเรื่องเลย ไม่ว่าอะไรก็ตามนะคะ โอ้มีคนไม่เข้าใจภาษาไทยด้วย ฮัลโหล If you want to talk to me come <laughs> ส่วนใหญ่เขาเป็นคนไทยอะ most of the fan is Thai, so I talk in Thai. If you want me to talk in English, please come to handshake. Oh ฮ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ออนไลน์ เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่ที่ทำผ่านแอปอะ ที่ทำผ่านแอปก็คือ เขาเรียกว่าอะไรแล้วนะ greeting greeting you online. Please send it when you have time. Yay. น่าจะมีอยู่อีกเรื่อยๆแหละค่ะ เป็นเป็น system ที่เขาเขียนขึ้นมาแล้วในแอปพลิเคชันเนาะเอาไว้สำหรับคนที่อยู่ไกลๆมาไม่ได้ เพราะฉะนั้นใครที่มาเจอกันได้มาเจอกันจับมือแทนแล้วกันนะ จะได้เผื่อ เผื่อโควต้าไป ไปให้คนที่อยู่ไกลๆเฮ้ยเย่เย่เย่แล้วก็ช่วงนี้ก็ ก็ดี ก็ happy ดี อยู่หอ happy ดีเพราะว่าเราก็โฟกัสกับการทำงานได้เต็มที่แล้วก็แต่บอกเลยเหนื่อยกับการทำ blocking มาก กำลังนั่งช่วยดู blocking ใหม่ๆ ช่วยตัดตำแหน่งบล็อกเออเหอะคอยเช็คกับครูอยู่เรื่อยๆเลย คุยงานเมื่อวานก็คุยงานถึงแบบเที่ยงคืนนั่นแหละกว่าจะเสร็จ ก็คือเหมือนกับพอลงไปทำงานใช่ไหมซ้อมเสร็จแล้วก็เวลาเหมือนเวลาเรากินข้าวหรือทำอะไรทำนู่นทำนี่ก็คือ ถ้ามีอะไรนึกได้ก็คุยคุยไลน์ได้ทันทีอะกับทุกอย่างเลย อืม ก็เลยเหมือนเวลาบางทียังมีติดติดงานหรือต้องคุยอยู่ก็จะคุยตอนนั้นแต่บางทีกว่าจะวางแผนทำนู่นทำนี่เคลียร์ให้มันลงตัวก็เที่ยงคืนอย่างเงี้ยแอะอยู่หอโดนน้องแกล้งใช่ค่ะโดนน้องๆแกล้งค่ะอือหืออือหือแต่สนุกนะอยู่หอ ชอบชอบชอบกลับมาบ้านบ้างในวันที่ไม่ได้มีงานอะไร พรุ่งนี้ไปข้างนอกกอด <laughs> กอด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 อะไรนะ Invisible Hug กึบ <laughs> โดนแกล้งเยอะๆสนุกดีมันมันก็มันก็สนุกดีใช่ค่ะ เย้ มาอัปเดตประมาณนี้แหละ ยังไงก็วันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญให้กับทุกๆคนด้วยนะคะ รับบุญกันไป ยูฮูอืม อืม ใช่ Member บี เอ็น เค ส่วนใหญ่ใส่แว่นค่ะ สาธุ สาธุนะคะ เพื่อแผ่ถึงทุกคน อู้หูเออ ไลล่าเห็นล่าสุดตะกี้เพิ่งเช็คอินสตาแกรม ก็คือจะมีเพลงใหม่แล้ว ซิงเกิลที่สองจะมาแล้วนะคะ ฝากติดตามด้วย รายละเอียดไปชมได้หนูลงไว้ใน ไอ จี Story แต่ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีรูปเหลือแล้วอะ เจ้า แล้วก็ไม่ได้ถ่ายใหม่ด้วย เพราะไม่ได้ค่อยได้ไปทำอะไรเท่าไหร่ เยอะ อืม ไว้เจอกัน ตวตวเอ้ยใช่ชื่อวานิลา เห็นเขาบอกป๊อปมากดีมาก ไม่รู้นะ รอฟังเหมือนกัน เพราะยังไม่รู้เหมือนกัน เรือยอชต์หมดแล้ว รูปหมดแล้ว ตอนนี้มีแต่รูปของกิน <laughs> เพราะหนูไปไหนหนูไม่ค่อยถ่ายรูปตัวเองจะถ่ายบรรยากาศบ้าง ถ่ายของกินบ้าง ทำงานเนี่ยถึงจะแต่งหน้าทำแต่งตัวนิดหน่อย อย่า ไว้เจอกันนะคะ วันนี้ไปแล้วดีกว่า คืนนี้ราตรีสวัสดิ์ฝันดีนะคะ คิดถึงร็อกเหรอ <laughs> ไม่ได้ไปไหนเลย ก็เลยไม่ได้ถ่ายเลยจริงๆ จริงๆมันมีร็อกอยู่ถ่ายไปแล้ว แต่ไม่ทำไมเขาไม่เอาลงสักทีก็ไม่รู้เหมือนกัน หรือว่าเขาไม่ผ่าน คิว ซี ก็ไม่รู้นะ <laughs> อาจจะไม่ผ่าน คิว ซี แหละ เอ๊ะ เดี๋ยวถ้ามีเวลาทำคอนเทนต์อะไรจะลองดูให้อีกนะคะ TikTok เนี่ยหนูไม่รู้จริงๆ ต้องให้คนอื่นลากหนูมาเล่นนะ อย่างล่าสุดเนี่ยคือพี่ พี่หินก็คือพี่สตาฟ ก็ให้ส่งให้เชอมา เชอบอก เอ๊ะ ฉันไม่มีแอป ให้ใครมาทำให้ช่วยทำให้หน่อยได้ไหม <laughs> โอเค สวัสดีนะคะทุกคน ขอให้มีความสุขมากๆ มีกำลังใจในทุกๆวันเลยนะคะ ทำอะไรก็เต็มที่ จู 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 ไว้เจอ เขาลืมหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันค่ะ ไว้เจอกัน มิวแลนบอกเลยว่า อร่อยมาก <laughs> เออไม่ได้เป็น เอ็ม บี เค เออแบบ เอ็ม บี เค ไม่ได้เป็น เอ็ม บี เค นานเหมือนกันนะเนี่ยใช่ป่าวะ ถึงจะไปเดือนที่แล้วเพิ่งไปมาแต่ว่า เออมันก็ทิ้งช่วงไปนานอยู่ บางทีเธอก็ทำงานลืมวันลืมคืนเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> บ๊ายบายเจอกันนะคะฝันดีค่ะ Good night Love you too ยังไม่ได้เล่นเกมเลยค่ะช่วงนี้มีคนถามมา ไม่ได้ซื้อล็อตล่าสุด ล็อตหนึ่งรอล็อตต่อไปดีกว่าไม่ได้รีบ เกมยังไม่เยอะ See you again soon Good night ค่ะ Bye bye เย้ เย้ ไหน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  ยู ปอง